สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า นะครับมื้อนี้เบานิดกสิพามาเบิง วิธีหรือกรรมวิธีในการแช่กอย เริ่มตั้งแต่ขุดกอยเลยเนาะครับเนาะขุดกอยแล้วมาปอกกอยแล้วมา อ่าเขาเรียกซอยกอยแล้วก็แช่กอย แล้วก็ปั้นกอยแล้วก็แช่ยังไงให้กอยที่ให้มันไม่เบื่อไม่เมา และสุดท้ายเทคนิคดีๆนะครับ สุดท้าย เราจะมีวิธีถ้าเรากินกอยแล้วเบื่อเราจะทำยังไง สุดท้ายท้ายคลิป ดูให้จบนะครับ จะได้ความรู้ไปด้วยกัน ตามมาชมเลยครับ โอ้โหแตกแตกแตก แตกแตกแตกเออไปฝั่งรถไปลูกไป นี่ครับถ้ามันไม่แตกนี่ดู ติดโคนไม้นะครับ นี่ครับนี่ อันนี้กับอันนี้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ อันใดกินกอยมาเป็นเผาคากินกอยมาหึงแล้วบอกยาย
กินตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดคนแล้ว
แม่ กินเพื่ออะไร
กินเพื่ออยู่ได้เพื่อว่ามันไม่มีข้าวก็กินตางข้าว กินกอยตางข้าว
อ๋อ
กินกับแกงหน่อไม้
อืม
แกงหน่อไม้ขึ้นแล้วก็กินกอยนึ่งกอย
อืม
กินกับ กินกับแกงหน่อไม้ให้อิ่ม กินแล้วก็อิ่มเหมือนกันกับกินข้าวนี่แหละ แล้วก็ไม่หิว แล้วอิ่มแล้วก็กินกอย ถ้าไม่มีหน่อไม้ก็กิน ป่นปลา กินเอาปั้นเอากอยไปจ้ำป่นปลาแล้วก็กิน กินอิ่มแล้วก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ที่ป่าจนว่าค่ำตะเวน ตกดินพอเลยค่อยกลับมาถึงบ้านไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยตะกี้
นะครับ ขึ้นมาอีกแล้ว เห็นไหม นี่คือกลอย ตัวนี้เราไม่เอา ได้ครับ นะครับเป็นชั้นเป็นชั้นลงไปข้างล่าง นะครับ อย่างนี้เลยครับเป็นชั้นเป็นชั้นลงไป เป็นหวี
พ่อว่าต้นนึงเต็มกระสอบพู้นเด้อ
ถ้าจะเตรียมกระสอบนะครับ เงานี้
แล้วว่าสิบกระสอบสิบต้นสิบกระสอบ
นี่หัวสุดท้ายนะครับ
หัวบักเอกเลย
เพื่อถ่ายดีลูก หัวสุดท้าย หัวสุดท้ายครับ เอฟ ซี ดู ดู นี่ครับหนึ่ง สองใส่กระสอบเลยนะครับอันนี้ฝังไว้ครับ ฝังไว้เหมือนเดิม อันนี้ก็ฝังลงเหมือนเดิม เราไม่เอานี่ครับนี่หนึ่งครับหัว สอง นะครับเอาแบบนี้สาม สี่ ห้าแบบนี้ไม่เอาทิ้งลง อันนี้เอาได้หก เจ็ด แบบนี้เอาได้ครับ
แปดเก้า สิบสิบเอ็ด
แปดนะครับนี่ โอ้โหทำนี่เลยลูก
อืม
นะครับเต็มเลย นี่คือหัวกลอย นะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียว ถามว่าถ้าใครหัวเล็กๆอย่างนี้ เอาไปกินเอาไปไม่ใช่หัวเล็กๆอย่างนี้เอาไปปลูกนะครับ ถ้าใครต้องการปลูก มาเอาที่บ้านผมไม่อึดไม่อยาก ไม่ต้องไปซื้อเขา แล้วก็เปลือกที่เราเฉือนออกเนี่ย ก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับเป็นการขยายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปอก การปอกนะครับการเมาก็ต้องปอกให้ลึกๆไม่ต้องไปเสียดายกลอย ปอกให้ลึกให้พ้นจากหนวดกลอยนะครับจากรากกลอยเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะเมากลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปอกให้ดู นะ นะ เอาให้เอาให้พ้นเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดงเสียดายบางท่านปอกออกนิดหน่อยๆไปกินเมากลอยอุจจาระแตกอุจจาระแตนอ้วกนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดู ใกล้ๆเลยเล่านะครับนี่ นี่ครับ คนเห็นแล้วว่าเวลาเราอัน เอาไปทีหลังนะครับก็ให้ดูด้วย ถ้ามันไม่สวยไม่สะอาดปาดออกนะครับก่อนที่จะ เฉือนนะครับมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆก่อน นี่ครับเวลาปอกนี่อันนี้กอยเหลืองกอยเหลืองกอยเหลือง นี่ครับเวลาปอกปอกให้ให้พ้นจากรากเนี่ย นี่ฮะนี่อย่างนี้ต้องเอาออกนะครับนี่นี่นี่อย่างนี้ต้องเอาออกอีก นี่ฮะ นี่ครับ เป็นวิถีชีวิตชนเผ่าโบราณจริงๆนะครับก็ กินกอยผมก็กินกอยมากว่าจะโตได้ นะครับนี่ นี่ครับปาดออกโอ้ยลึกเกินไป นี่ครับนี่ เฮ็ดทำไม่เป็นก็ไม่เคยทำก็ ศึกษานะครับอย่าไป โลโลเลเลกินสุ่มสี่สุ่มห้า เมานะครับเมากอย
เจ็ดวันค่อยกินได้
ในกระสอบนี่สงสัยมีแต่กอย
เหลือง
เหลือง
ก้อยก้อยไข่
เก็บมันแย่หายแล้ว
เออมึงนี่แหละ
เบิ่งลุงไหม
อันนี้ว่าเหงาเดียวเลยนั่นนะ
นี่เลย
ได้สสมื้อนี่เป็นอะไรเกาะ
โอ้ครับเดี๋ยวจะมาเห็ดก้อยไว้ห่อเข่านะ เห็ดไว้เอาบุญเข่าสากบุญห่อเข่านะครับ
อืม
แต่หน่อยมัน ขายอยู่ได้แหละเห็ดได้หลายก็ขายอยู่
โลละ โลละจักบาท
จักเด้จักได้แม่เด้
โลละห้าสิบเนาะ
เออ
เฮ็ดบ่เป็นเบื่อตายอันนี้รับประกันบ่มีเบื่อ โอ้มันพากอหน่อไม้ขึ้นมาได้หั่นนะ
ต้นไม้เนาะ
มันอุ้มกอหน่อไม้ได้ฮะอันข้างคกกันนะ อ่า
โอ้นี่ขาวๆเลยก้อยขาวตัวนี้
อืม กอยขาวตัวนี้
ตัวนี้ก้อยเหลืองเลย
เออนี่นี่นี่กอยเหลืองครับนี่ เบิ่งตอนนี้ยังเบิ่งบ่ออกพูนย่ำหนึ่งพูนเหลืองอุยหุย อืม อ่ะ แล้วค่ำมืดเราก็ยังไม่หยุดนะครับวันนี้ ทำอะไรครับ
ซอยก่อย
โอ้โหมีเครื่องมือในการซอย
ทำปั้นข้าวจี่ใหญ่
เอาทำใส่ห่อข้าวใช่ไหมเนี่ย
ใช่
บุญห่อข้าวนะครับ นี่คือกอยที่ปอกแล้ว นะครับ
ที่ยังไม่ปอกก็มีผม
จะทำบุญไม่เลือกไม่เลือกเวลานะคะ ตะวันตกดินเราก็ต้องทำ
ไปไปลองทำไปเลย ดูได้ว่าเองทานได้ไหน
เปิดไฟทำไมเอ้ย
โอเค
มันอยู่อยู่บอกว่า
อ่าทีนี้ก็ครบสามคืนแล้วเนาะ
หมักเกลือ
หมักเกลือครบสามคืนแล้วก็จะเป็นการ
พิธีเหยียบ
เขาเรียกว่าปั้นน้ำหัวมัน
เหยียบ มาใช่เหยียบหัว
ปั้นน้ำหัวครับนี่คือปั้นน้ำหัว
ภาษาไทย
ก็ อาศัยน้ำหนักของร่างกายเนาะครับเนาะใส่เกลือบุตรอย่างดี นะครับ นี่เราเหยียบหัวมันเหยียบจนกว่าน้ำ
น้ำใส
ใสๆมันไหลออกนะครับ
เอาอีกล่างอีกล่างอีกสักก่อนล่างใสใส
ล่างสีน้ำอย่างนี้
อ๋อล้างน้ำด้วย
โอ้ เอาน้ำใส่แล้วก็เหยียบ
รับรองบ่มีขั้นครับของอันบ่าวไทยคานะ สะอาดปลอดภัย
ไม่มีเมาหรอวะ
เออบ่มีเมาว่าวพิษโอ้โห
โอ้ยไม่รอมันมา
รับรองนะครับไม่มีเมานะครับถ้าเราทำถูกวิธี
เมาเมา นี่อ่ะ
เริ่มตั้งแต่แรกนะครับที่ผมเน้นย้ำก็คือเอ่อ
พอพอพอ
รากนะครับหัวของรากตรงนั้นก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับ
อืม
นี่
น้ำเริ่มใสและน้ำสอง
น้ำสองนี่เริ่มใสครับแล้วเราก็จะแช่ไว้อีก เจ็ดคืนนะครับ เพื่อ
สี่
เพื่อต้อง
สี่ห้าเออเออเออ
อาจจะคืน
เอาห้าคืน
แล้วเราก็จะ
เอาขึ้นมากินเออ
แล้วเราก็จะแช่ไว้อีกห้าคืนนะครับหลังจากที่ปั้นหัวน้ำเสร็จแล้วนะครับถึงจะเอามาทานได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ทำกลอยนะครับกินกลอยที่เมาเมากันที่เบื่อกันนะครับก็คือกรรมวิธีไม่ถูกต้องนะครับเขาเอิ้นกลอยบ่จืด นะครับกลอยบ่จืด
เฮ็ดบ่เป็นก็ว่าได้แล้วเราแท้
อืมนี่ครับ
ยังได้ยังอีกรอบนึงยังแช่น้ำได้ เอาลงแช่ได้วิธีลงแช่
นี่ครับ
ยังยัง
และก็สุดท้ายจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปก่อนถ้าเราแช่ไว้อีกห้าคืนสิ่งที่เราสังเกตก็คือกลอยมันจะพูน้ำเนาะ ถือว่า
จืดแล้ว
จืดนะครับ พร้อมที่จะหนึ่งรับประทาน โอเคนะครับ ครับกา เป็นอะไรครับวิธีการเห็ดกอยของบาวนิดเผาไทยคาเห็ดบ่เป็นมันเบื่อนะครับกอยนั่นบ่แม่นว่าเห็ดโลโลเล่ๆซุ่มซี่ซุ่มหา คนที่ทำหัวบุกได้เขาก็ทำบุกคนที่ คนที่เขาทำเป็นก็ทำเป็นนะครับคนที่ทำไม่เป็นก็ทำให้เบื่อเมานะครับสำหรับถ้าเบื่อเมาอาการแก้ของกอยก็คือเฮ็ดได้ก็
กินปู จีปูดิบจีปูกิน เอาปูมาจีกิน
ครับถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดที่เมาที่เบื่อกอยนะครับว่าวิธีแก้ของเผาคาก็คือปูนานะครับขุดมาแล้วก็มาเคี้ยวนะครับแล้วก็กลืนนะครับแบบดิบๆนะครับอันนั้นเป็นการแก้ นะครับ
การ เมากอย
การเมากอยสำหรับคลิปนี้ก็มีทั้งการขุดการฝานการทุกอย่างครับแล้วก็มีวิธีการแก้การเบื่อกอยเมากอยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้แหละครับ สวัสดีครับ